อ่าสวัสดีนะครับ ก็ วันนี้พี่ก็จะมาจับธีมของเอ้ยไม่ใช่จับธีมจับกลุ่มนะครับของคนที่เข้ารอบสองทั้งหมดเก้าคน ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มกลุ่มละสามคนนะครับ โดยที่ในแต่ละกลุ่มจะมี spinner ที่จะเข้ารอบต่อไปถึง สองคน ดังนั้นก็จะมีทั้งหมดหกคนที่เข้าไปรอบสามนะครับ สำหรับรอบนี้กติกาก็คือจะจับขึ้นมา ในแต่ละกลุ่มนั้นถ้าสมมติว่าใครที่มีคะแนนสูงที่สุดในแต่ละกลุ่มก็จะได้รับสิทธิ์ในการเลือกธีมโดยการ พี เอ็ม มาหาพี่นะครับหนึ่งธีมเท่านั้น และหลังจากนั้นเมื่อ พี เอ็ม มาครบแล้วพี่ก็ทำการจับฉลากแล้วก็อัดเป็นวิดีโอมาลงอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่กลุ่มแรกนะครับกลุ่ม A ครับ ในนี้ก็จะมี ตามนั้นนะฮะ ก็สำหรับกลุ่ม A นะครับ spinner ที่อยู่ในกลุ่ม A ก็คือจะมี น้องในนะครับ เห็นไหมฮะ น้องในนะครับอยู่กลุ่ม A คนที่อยู่กลุ่ม A เป็นคนที่สองนะครับ ก็คือ Stop As นะครับ น้องหยุดนะครับกลุ่ม A ส่วนคนสุดท้ายของกลุ่ม A นั้นก็คือ แมกมาครับ เป็นกลุ่มที่โหดมากกลุ่มหนึ่งครับ ต่อไปกลุ่ม B ครับ spinner ที่อยู่ในกลุ่ม B ได้แก่ ก็ซิล่าครับ คนที่สองของกลุ่ม B นะครับ เมทัลครับ และคนสุดท้ายของกลุ่ม B ได้แก่ สวยสปินเนอร์ครับ และดังนั้นคนที่เหลืออีกสามคน ก็จะอยู่ในกลุ่ม C นะครับ สามคนนะฮะ สามคน ก็จะมี Excellent นะครับ น้องพริกนะครับ แล้วก็จะมี เพนกวินนะครับน้องวินนะฮะ แล้วก็อโฟดิตี้นะครับน้องก๊อฟครับ พวกนี้จะอยู่กลุ่ม C ครับ ก็สำหรับกลุ่ม A นะครับผู้ที่คะแนนสูงที่สุดในกลุ่ม A ได้แก่ น้องหยุดนะครับ Stop As นะครับช่วยกรุณา พี เอ็ม มาหาพี่ เลือกธีมที่จะควงมาหนึ่งธีมนะครับสำหรับกลุ่ม B ก็เป็น Metal นะครับ แล้วก็กลุ่ม C คะแนนสูงสุดจะเป็น น้องก๊อฟครับก็สามคนนี้ พี เอ็ม มาหาพี่นะครับก็ ยังไงช่วงนี้อากาศเปลี่ยนก็ดูแลสุขภาพกันด้วยมากๆครับขอบคุณครับ